เดี๋ยวถอดออก
เดี๋ยวถอด
นี่ครับ เปียกับพวกนะครับพี่น้องเอาเบิ่งครับสิเป็นจั่งใด
ครับ
สิขึ้นบ่ทันเด้ นี่ครับ เอาไปเบิ่งกันครับผุ่นไปจู่อยู่ตัวผุ่นไปเป็นอันตรายต่อชีวิต แอบมีเป็นมือทองบังครับ อันครับบังเนี่ยของไฟจุลอยบังสุดท้ายแล้วติดใส่กระโพกน้ำ โอ้หัวใจกูสั่นตุบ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  <laughs> เอาครับความหวังหมู่บ้านครับบังสุดท้ายครับ ที่เฮ็ดเอียงๆเห็นมันไปทั้งพุ่นขอที่บ้านจงโชคดี สวัสดีครับผมแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับผมครับ บ่าวเตี้ยทำหน่อยชิบูใหญ่ <laughs> กับผมมื้อนี้ สิมาเฮ็ดบั้งไฟครับผม เพราะว่าช่วงนี้เขาสู้เดือน6แล้วเป็นช่วงของ บั้งไฟนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พอดีกูสิบอกมื้อนี้ดูแต่ว่า <laughs> ครับผม ไปเบิ่งกันเลย นี่ครับผม อุปกรณ์ที่มีกับสีมีเป็น ท่อ PVC วันนี้ใส่ท่อเท่า3หุ่นครับ นี่ครับมันจังบาง <coughs> หมอเพชรบังไฟต่อครับ แล้วก็ <coughs> มีกระปุกมือครับมื้อนี้บ่าวทีนอาจสิบ่ได้ออกกล้องน้ำไหลนะครับเพราะว่ามื้อนี้มากัน2คนบ่าวทีนเป็นตากล้อง นี่ครับ ปุกมือครับ มือ แล้วก็ดินตับมาครับดินตับมาที่ เอาไปตำครับแล้วก็มาร่อน ให้ละเอียดนะครับผม แล้วก็จะมีบล็อกหัวครับ แนวเสียดเนี่ย กันไว้บ่ให้หัวมันบานครับบ่ให้หัวมันแตกอันนี้3 หมุนครับที่อัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเป็น ในส่วนของหางบั้งไฟครับอยู่ได้ล่ะ อันนี้ได้มาจากหนองบัวลำพูครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ เริ่มแรกเขาต้องการที่สิ พับหัวมันก่อนครับ <coughs> เลือกทางที่คิดว่างามครับ คิดว่าได้ เข้ากัน ไฟแช็กครับร่นเลย
เป็นหยังคือต้องร่นครับ
ร่นเพื่อให้ทอมันเปื่อยเอ้ยให้ทอมันอ่อนลงครับว่าได้ว่าเปื่อยให้มันอ่อนลง
อืม
เพื่อจะได้พับ หัวให้มันยุ่มหัวมัน ร่นพอประมาณครับ นี่ครับ พับสมีกับพวกครับไม่ต้องพับอะไร แล้วก็ <coughs> เอากระดาษ <coughs> หรือว่าฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ครับ มาตัดเป็นวงกลมเพื่อสิปิดหัวมัน บ่ต้องกลมหลายครับเอาพ่อปิดได้ นี่ บ่ต้องตัดให้มัน เป็นวงกลมเป๊ะๆเลยครับ เพราะว่ามันใส่ได้ก็พอ ให้มันใส่กับท่อได้พอดี
อืม
นี่ครับมันสิได้จั่งซี้
อันนี้เฮ็ดหยังอะยัดมือวะ
ปิ้นหัวครับปิ้นหัวมัน
อ๋อ
มืออยู่ในถังครับ นี่ครับ ใส่จั่งซี้ แล้วเราก็ ไปเบิ่งขั้นตอนการอัดเลยครับนี่ครับ วันนี้เราก็สิอัดแล้วเด้อบัดนี้ อันนี้เป็นมือเผาครับหรือว่ามือหัวครับ มือเผาก็สิมีหมากนะครับใส่หมากนำส่วนมือลำโตก็ใส่หมากอยู่นิดหน่อยครับแต่ใส่บ่หลาย มือเผานี่ใส่เพื่อหยังวะติ เพื่อ ให้มันเผาบั้งไฟครับ ให้บั้งไฟมีน้ำหนักเบาหรือเอิ้นว่าเป็นการไหลเบานั่นเอง ตอนลงมันสิเผาใส่ก่อนครับ ใส่พอประมาณ ผมว่าน่าจะได้แล้วมันไข่เลยนะ นี่ครับ ได้แล้วมือหัว เอาแถบมึง นี่ครับ แต่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ บ่ต้องตอกแห้งครับมันสิแตก ต่อไปใส่มือลำตัวครับผม <coughs> ใส่ทีละซ้ำนี้ครับ นี่ กรอลงไป นี่มาใส่นี่ ครับ ขี้มือขี้เกียร์ เป็นวัตถุไวไฟครับ
คันสิเฮ็ดก็ให้ควรมีผู้ปกครองนำนะครับ
กับผู้ที่มีความชำนาญครับ
เช่น
ผู้เคยเฮ็ดนั่นแหละ ผู้ใดเคยเฮ็ดนั่นแหละผู้นั้นแหละพาเฮ็ด <laughs>
<laughs> จั่งซั้นเลยเหรอ
จั่งซั้นแหล้ว ผู้บ่เคยเฮ็ดสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ นี่ครับก็ใส่ ลงไปจะว่า ให้อัดเอาให้อัดเหลือประมาณส่ำนี้ครับ จงไว้แต่เราสิใส่ดินนี่ครับ ให้อัดมาฮอดส่ำนี้ เราก็สิอัดดินลงไปครับไปเบิ่งขั้นตอนการอัดเถียกันเลยครับเอาละครับ
อืม
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเอ้ยบ่แม่นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการอัดเถียนครับนี่ครับ เราอัดมือมาฮอดนี้แล้วนี่ครับ ดำๆนี่เป็นมือต่อไปเราก็สิอัดเถียดครับเถียดก็คือตัวที่ปิดท้ายมันเนี่ยครับปิดดากมัน อันนี้เป็นดินตับมาครับ
อืม
มาที่แรกสิบ่เป็นผงสีเด้
มันเป็นจั่งใด
เป็นก้อนแข็งๆจังซี่คือยัง เป็นก้อน หินใหญ่ๆก้อนแข็งๆนะครับ มันสิอยู่ตามสระที่ขุดใหม่ครับอยู่ชั้นใต้ดินเลยล่ะ
อืม แฮ่งตอกแน่นแฮ่งดีบ่ครับ
แม่นน่ะมันสิแน่น
อืม
นี่ครับสิได้มาเป็นจั่งซี้ เพื่อคันเพิ่มความ ชัวร์แหน่จักหน่อย ก็หยอดกาวร้อนครับ หยอดกาวร้อนลงขอบจักหน่อยนี่ครับ
อันนี้สร้างมาจากเคอรี่ป่ะครับนี่
แม่นครับ อุปกรณ์โดยตรง ถ้าอยากได้ติดต่อเดี๋ยวครับรับประกันควนออกดาก เอาครับ
แต่ค่าบังครับรุ่นนี้
ขั้นตอนต่อไปครับ ซีหัวเกณฑ์ บัน ครับผม ขั้นตอนการจอยแล้วครับ บ่ต้องสงสัยครับว่าเป็นหยัง คือได้ มาจอยอยู่เฮียน อยู่หน้าเบเกอร์ขี้เกียจมันไป ใครใช่ครับเบเกอร์มันเลยซับลงบ่ได้เลยครับมาจอยอยู่บ้านโอ้ จอยแล้วจังสิออกไปจอไป โอ้ยหาไอ้ลิ้นมัน <laughs> จังสิไปจูดนอกทุ่งครับ เริ่มการซี่หูนะครับใส่สว่านน้ำรองกัน พยายามจอให้มัน ตรงๆนะครับ เพราะว่าคันจอบ่ตรง มันอาจสิแตก จอจะว่าสุดดอกสว่านครับต้องชุบน้ำไปนำนะครับ ห่อนแห้งพี่น้องเอ้ย จอไปน้ำแขะไปน้ำครับ นะครับสังเกตว่ามันสิมีมือ ติดออกมานำครับอยู่สว่าน อันนี้เราสิบ่ถิ่มครับเราสิเก็บไว้เฮ็ดชนวนครับเคิ้นว่า มือทองบั้ง เดี๋ยว ใส่ขึ้นไหม กระเด็นไป ครับ
อันนี้จอจะบังไง
จอดอัน3บังครับที่เรียกว่าเสีย4บัง ย่านมันคำครับไม่เฮ็ดซ้ำนี่
เด็กแว่นไหนครับเด็กแว่นไหน อยู่คำว่าได้ ในวิดีโอตำทวง <laughs> นี่ครับเอาไปแคบออกไปนะครับ จอเฮือนครับน้องเบิร์ดสามบัง บังนี้แล้วเด้อท่านได้เลี้ยวนะครับ เร็วๆท่านนะ
เฮาก็สิตามด้วย สว่านดอกนี้ตามลงไปครับ พอจอดดอกนี้แล้ว ก็เอาดอกนี้มาควนอีกครับ เสียจังซี่ครับ ก็ใส่หางได้ครับ ครับผมแล้วๆเฮาก็เฮ็ด <laughs> เรียบร้อยครับผมเบิดมื้อได้
สามบังครับ
3บัง เดี๋ยว บังก่อน
นะ
บังนี่สิเป็น ของผมครับนี่ อันนี้ของบ่าวทีม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบังให้ไล่ครับเดี๋ยวผมหยิบแป๊บนึง
บั้งไฟจรวด
นี่ครับบังให้ไล่ครับบั้งไฟจรวดครับ
เดี๋ยวถอดออก
เดี๋ยวถอด
นี่ครับ เปียกับพวกน้องครับพี่น้องเอาเบิ่งครับสิเป็นจั่งใด
ครับ
สิขึ้นบ่ทันเด้ นี่ครับ เอาไปเบิ่งกันครับผุ่นไปจู่อยู่ต่อผุ่นไป
อุ้ยห่อได้ฟอย มาตรฐาน
เอาอันกระดาษมาเนี่ย
กระดาษใด
แนในกระเป๋าดำ
โอ้
โอ้ย
อ่ะ
โอ้เฮียเบิดเฮียเบิดแม่เอ้ยกว่ามันจนมาอีเจย <laughs> องเยี่ยมมาเยี่ยมมาเดี๋ยวยังเยี่ยมมาเยี่ยมมา
เดี๋ยว อ่ะ
เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
นี่
ไม่ดี เป็นอันตรายต่อชีวิต แอบไม่เป็นเหมือทองบังครับ
มันอย่าเส้นมา
แมน
อ่ะ
ว่างเลยเตรียมใส่กล่อง มาบัดนี้ มาบัดนี้ อยู่แล้วเด้อ ครับผมอันนี้เป็นบังที่สองนะครับผมบังเรียกคลิปมันตัดไปครับโอ้เสียดายแห้งขึ้นบักสูงครับ เสียบขี้ดินมับ <laughs> พอตะลุดออกจากหัน <laughs> เอาเบิ้งบังนี้ของ บ่าวทินสิเป็นยังไงครับ
เอาเลยเอาเลย บ้า โอ้ย
กูว่าแล้วอัดบ่เนียนกูบอกแล้ว กูบอกแล้วอัดบ่เนียนน่ะ กูบอกแล้ว
สองบังแล้ว
โอ้ยทีนกูบอกแล้วอัดบ่เนียนเบงใดมึง เมียง รุดออกหัวโอนโซโวโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สองบัง
กูว่ามันผู้ออกพรรษาโอ้
สองบังแล้ว
ไม่เสียดายมือเดียว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ความหวังเหลือบางเดียวแล้วพี่น้อง บั้งไฟจรวดบั้งเดียว สิขึ้นบ่รอลุ้นครับ
บังโดดรอบป้อม
ไปครับไปเบิ้งครับความหวังหมู่บ้านครับบังเนี่ยบั้งไฟจรวดบั้งสุดท้ายแล้วติดใส่กระโพกน้ำ โอ้หัวใจกูสั่นตุบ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  <laughs> เอาครับความหวังหมู่บ้านครับบั้งสุดท้ายครับ ที่เฮ็ดเอียงๆเห็นมันไปทั้งพุ่นขอที่บ้านจงโชคดี
อืม
ต่อฟัง
โอ้โห โอ้
เป็นไงมึงคมคู่เกาหลีเหนือเบาๆ
โห
ไปเบิ่งดูพี่ไปเบิ่งดู
โอ้ยอย่าบอก โอ้ยอย่าบอก
หูมันไงหูมันไง
สามบัง สามบังสาม โอ้ จบละ
แม่ กวนโซ่โว้ยนี่เนี่ยคือ ที่มาของคำว่าลูกเขาอีแตดบวก
โอ้ บ่ขึ้นบ่ขึ้นทั้งสาม
เอียง เป็นไงเบ้ยกวนโซวัวเบิ่งเอา
บ่ขึ้น บังไฟบ่ขึ้น เบิดคำสิบ่
เบิดคำสิเว้าอีหลี
เบิดคำสิเว้า เอาตอบไปเลยตอบไปเลย
เวลาเบิดเวลาแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 17:40 น.
เฮ็ดตั้งแต่เที่ยง เอาละครับคลิปนี้ก็สิมีประมาณส่ำนี้นะครับขันมักจังไดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หมู่เฮานำเด้อครับ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าครับผม
มันต้องขึ้นแล้วเที่ยหน้าคลิปหน้ามาแก้มือใหม่ครับผม
พ้อกันครับ